นี่มาเดินตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดตลาดนัดเกาหลีจ้ะเป็นวันที่เก้า อันนี้ซาเม มีทุกชนิดเลยค่ะทั้งบักอันนี้บักแตงเหลือง ตลาดนัดจ้า อันนี้คือหัว มาเดินตลาดนัดจ้ะ มึงได้เห็ดหอม หมื่นหนึ่งก็ตั้งเยอะเห็ดหอม อันนี้เห็ดนะคะ ตลาดนัดค่ะวันนี้มาเดินตลาดนัด ข้าวเหนียว อันนี้ ชีวิตเรียบง่ายอันนี้ผักค่ะ กันมาเดินตลาดนัด คุณเอาบอต้นนี่สองพันให้ถือให้แม่หน่อยแม่จะไปในห้อง 아저씨 이거 하나 주세요. 이거는 우리 밖에 밖에 집에 집에 괜찮아요? 아래 집에 방.
예, 밖에서도 괜찮아요. 그 겨울에는 안에 들러야 되고
어.
여름에는 밖에 있어도
얼마요?
이천 원이요.
예, 주세요 하나. ซื้ออันนี้ไปเลี้ยงค่ะ 무슨 아저씨 무슨 이뻐 코라 이거 이뻐
요거 드릴 거예요.
예 ซื้อดอกไม้ไปเลี้ยงค่ะ ซื้อดอกไม้ไปเลี้ยงค่ะมาตลาดนัดจ้า ขิงอันนี้ขิงก็มีขิงนะคะขิงเขา ขิงสด อันนี้ส้มค่ะ ส้มมีทุกอย่างอันนี้โสมนะคะ อันนี้โสมค่ะ โสมภูเขา
삼만 원. 이거는 내 한밭에 거예요. 전부 다 선별만 다르게 돼 있는 거예요.
อันนี้โสมสดค่ะ อันนี้โสมภูเขานะคะพวกโสมพวกอะไรนะคะ โอ้ย ห้องแห้งใช่ไหมคนนี้อันนี้
오렌지 만 원짜리 오천 원.
อ๋อเด้ แกร้องร้องเสียงนางมากอันนี้แม่ตกใจ อันนี้แอปเปิ้ลนะคะ อืม ฟังมันเป็นย่างเบิดแล้วบ่ กูดังพุ่นไปย่างเบิ่งแล้วบ่ ต้นผักนะบ่มี ส่วนพุ่นเด้ไปย่างแล้วบ่ คุณแม่ส่วนพุ่นไปย่างแล้วบ่ นี่ มันอันนี้เอาไปต้มบ่ มันมันมันหมื่นหนึ่งหมื่นบอล ต้มมันอร่อยดีนะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ตลาดนัดเกาหลีนะคะ ของวันที่เก้ามีปูมีปลา ว่าวงไว้เตากุนเอากูสิซื้อเตาไปปล่อยบ่หือตัว มึงเนี่ยนะอุ้ยอาจุมาอาจุมาอาจุมาอีก
내 밥이 더 급하다.
<laughs> โอ้โหปลาไหล
장어.
สังงอ เอ้ยมีฮอดปลาไหล มีทั้งปลาไหลนะคะ อุ้ย มีทั้งปลาขอมีทั้งปลาไหล ปลาเกาหลีมีทุกชนิดเลยนะคะ